สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mango Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในซีรีส์จินนี่จ้าจินนี่จ้านะคะสาวน้อยในตะเกียงแก้วของเราน้องเอลินนั่นเองนะคะ แต่ว่าในซีรีส์นี้บอกเลยว่าบะมียักษ์สีฟ้าในตะเกียงแก้วเนอะเจ้านะคะ เพราะว่าสอบบได้เตเจ้า ปัจจุบันนี้น้องเอลินของเราก็ยังคงเป็นชาวซิมธรรมดาอยู่นะคะมัวก็เลือกวิธีที่จะให้น้องเขาเป็น witch แบบมีอาจารย์ละกันนะคะ ก็ดูเป็นวิธีที่ยากที่สุดค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนอยู่ แต่ก็ไม่ยากมากนะคะ ค่อนข้างที่จะชิวๆเบเบเลยทีเดียว ตกลงยากไม่ยากนะคะ งงไปหมดแล้ว เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปที่ประตูเวทมนต์ค่ะ ประตูเวทมนต์อยู่ที่เมือง glimmer brook นะคะ ทางด้านซ้ายบนสุดของ map เลยหาไม่ยากนะคะ ประตูจะแบบตั้งอยู่กลางแม่น้ำเลย ทีนี้เขาก็จะถามเราว่าเรากล้าพอปะที่จะข้ามผ่านกระแสน้ำมนต์นะคะ ไปสู่อาณาจักรเวทมนต์หรือเปล่า เราก็ตอบไปเลยว่า enter the portal นะคะ ไปแน่นอนแค่นี้ชิวๆเบเบใครจะไปกลัวนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนเวทมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องทำการหาปรมาจารย์สักท่านหนึ่งนะคะ ท่านใดก็ได้เราก็เลือกเป็นท่านนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมเขาสวยดีค่ะ หลังจากที่เราทำการทักทายเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ เราก็จะถามเขาว่า how to use magic เนาะ ทีนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าปรมาจารย์ทั้งหมดอะมีมีมากกว่าหนึ่งเนาะ จริงๆก็คือทั้งหมดมีประมาณสี่คนก็คือสี่ศาสตร์นั่นเอง อารมณ์ประมาณฮอกวอตส์อะทุกคนนะคะ ก็จะมีหลายบ้าน เขาก็จะถามเรากลับมาว่าการเรียนเวทมนต์เป็นการผจญภัยที่วิเศษ และเต็มไปด้วยอันตราย แน่ใจเหรอว่าคุณพร้อมที่จะเป็น spellcaster นะคะ เราก็ตอบไปเลยว่าฉันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ready นะคะ หลังจากที่เขาไล่เวทมนต์เสร็จนะคะ เขาก็จะบอกเราว่า โอ้ฉันต้องการ magic mote ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นเนาะให้ไปให้เราไปค้นหานะคะในอาณาจักรแห่งนี้นั่นเอง แล้วก็นำมา return ให้ฉันก่อนที่เวลามนต์สะกดจะคลายลงนั่นเองนะคะ ก็บอกเลยว่าลูกแก้วนี้ก็คือมีเยอะทุกคนประมาณร้อยพันล้านลูก เราเอาแค่แบบเจ็ดลูกก็พอนะคะ ทุกคนไม่ต้องเยอะ ทีนี้เราก็ turn in mode นะคะ ให้กับปรมาจารย์ท่านเมื่อกี้เลยท่านเดิมที่เราได้เอ่อคุยกับเขาไว้นะคะทาบทามไว้เมื่อกี้ พอหลังจากที่เรามอบให้เสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการเปลี่ยนเราให้เป็นนักเวทนะคะ ตอนนี้ก็ Eli is now a spellcaster เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะดู spellbook ของเธอได้ open opening her perk panel นะคะ โดยการกดปุ่มเอ่อ open spell book ในส่วนของหนังสือนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าก็เพิ่งเล่นเหมือนกันบอกเลยสารภาพตามตรงนะคะ หลังจากที่เราได้เป็น mage แล้วนั้นนะคะ มันก็ต้องมีการฝึกฝนวิชากันบ้างอะไรบ้างนะคะ ซ้อมไล่คาถาเวทมนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ใดๆก็คือฝึกไปฝึกมาก็ complete แล้วปณิธานขั้นที่หนึ่งนะคะคาถาที่เราได้ตอนนี้นะคะ น่าจะเป็น Untamed Magic นี่ทุกคน เผาเป้าหมายของคุณด้วยพลังแห่งไฟ โอ้ my god เรามาเริ่มเช้าวันใหม่ที่แสนอบอุ่นด้วยการรับประทานอาหารมื้อง่ายๆนะคะ อย่างสลัดผักกรุบกรุบพอ เนื่องจากว่าเราก็เพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะทุกคน เราก็ไม่อยากจะใช้เตาอะไรมากมายไง กลัวค่ะบอกเลยนะคะ ไฟมงไฟไหม้ขึ้นมามันจะบักคุ้มเสียนะเจ้านะคะ
ด้วยความขยันขันแข็งที่เรามีนั้นนะคะ เมื่อทานอาหารเสร็จแล้วเราก็พุ่งตัวเลยจ้า Go to โรงเรียนที่เรา รักนะคะ เพื่อฝึกซ้อมเวทมนต์อย่างหนักค่ะทุกคน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ตรงนี้จ้ามาหาหน่อยนะคะ ค่าปณิธานขั้นที่สองของเราก็ได้กระเตื้องขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้และตอนนี้เราก็มีคาถาไว้ใช้ทั้งหมดสองคาถาแล้วค่ะทุกคนไหนขอดูหน่อยซิว่าคาถาที่เราเพิ่งได้นะมันคืออะไรนะคะอ่านี่สกาปรูนะคะ มันต้องพูดอย่างนี้ใช่ไหม make something or someone สะอาดหมดจดแบบไร้ที่ติ น่าจะหมายถึงแบบทำให้ตัวสะอาดแทนการอาบน้ำอะไรงี้ใช่ไหมคือต้องขอสารภาพเลยนะคะ ก็เพิ่งจะเล่นพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละนะคะ อาจจะมีงงๆอ่องๆไปบ้างนะคะ พูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยจิมตริมนะคะ ใครมีทริคอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ถือว่าเป็นการบอกบุญละกันค่ะ เหมือนเราได้ยินเสียงโทรศัพท์นะคะ ทุกคนเป็นโทรศัพท์จากคุณบัตเลอร์ที่น่ารักของเรานั่นเอง โทรมาชวนไปนิทรรศการพลุแตกทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงงาน Firework เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจแรกและก็คงจะเป็นภารกิจเดียวในงานนี้นะคะทุกคน ก็คือการดูพลุนั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะขอทำภารกิจก่อนนะคะ เพื่อความสบายจุย อันดับแรกตอนนี้เราก็ต้องทำการหาร้าน souvenir ก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะได้ซื้อพลุไง แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จุดเลยจ้า รอบที่แล้วเรามางานนี้นะทุกคน เราให้เขาน้องเขาจุดพลุน้องเขาจะไปจุดที่กระถางทางด้านนู้นนะเนาะ แต่ทำไมตรงนี้ก็คือรีวิวไปเลยทุกคน รีวิวให้ลูกค้าท่านอื่นเห็นไปเลยว่าเฮ้ยพลุร้านนี้มันสวยนะคะอย่างนี้ ใดๆก็คือว่าพลุของเรามันก็สลอมแหลมนิดนึงอะนะคะ เพราะว่าซื้อดอกเล็กไปนิดนึง ไม่รู้จะประหยัดไปไหน ติดนิสัยมาจาก rags to riches ตอนนี้ก็ ภารกิจสำเร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เออ เต็มหลอดเลยทำภารกิจเดียวก็พอ ไม่ต้องแบบหลากหลายปวดหัวใดๆเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลารับทานอาหารแล้วนะคะ หน่องน่าจะหิวไม่ไหวเนาะ คือเดินมาสั่งเองเลยจ้า ก็เวลาก็ค่ำคืนดึกดื่นแล้วเนาะ ดูเหมือนว่าน้องจะสั่งเป็น merguez sausage เนาะ เป็นไส้กรอกเนื้อนั่นเองนะคะ แล้วก็มีซอส dip อยู่ด้านข้างก็เออ ก็ดูน่ากินอยู่นะ เอาจริง ลุกกันทำไมคะเนี่ยอ๋อคือประมาณว่าน้องจะพ่นไฟทุกคนก็คือลุกหนีเลยนะคะ ดุเดือดเผ็ดมันไม่เกรงใจใครนะคะพ่นไฟแบบไม่เกรงใจใครไปเลย กลับมาที่บ้านของเรากันดีกว่านะคะ ก็จะมีความ spooky เล็กน้อยค่ะทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะคะ คิดว่าก็จะมีผีโผล่มาเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นอุปนิสัยของบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีความน่ากลัวเป็นสีสันนะคะ วันนี้จะมาเป็นสีแดงนิดนึง <laughs> บางวันก็จะเป็นสีเขียวสีม่วงแล้วแต่นะคะ ว่าจะมีโผล่ผีอะไรโผล่ออกมานะคะ แต่รับรองว่าไม่มีผีเกาหัวแน่นอนค่ะ <laughs> กลากเลยนะคะ อุปกรณ์ทำมาหากินเลยนะคะเนี่ยบอกเลยว่าขาดไม่ได้จริงๆค่ะหม้อปรุงยานั่นเองคืองี้ทุกคน ตอนนี้เราก็ยังเป็น beginner อยู่เนาะก็ยังแบบทำอะไรไม่ได้มากใช่ไหมคะแต่ว่าก็อยากจะให้น้องใช้หม้อบ้างอะไรบ้าง นอกจากปรุงยาแล้วนั้นนะคะ น้องก็ยังสามารถทำ mac and cheese ได้อีกนะคะ บอกเลยว่าดีกรุบใดๆก็คือว่าเราก็ลืมแนะนำสมาชิกในบ้านไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่น้องดัชเชสก่อนเลยดีกว่า เจ้าแมวน้อยของเรานั่นเอง ซีรีส์นี้เราขอเป็นทาสเหมียวนิดนึงนะคะ ทุกคนจริงๆก็คือตั้งใจจะให้น้องแมวของเราเนี่ยเป็นสีดำนั่นแหละ เพราะว่าคุณยายไทฮิร่าก็เลี้ยงน้องชิคเก้นสีดำเนาะแล้วก็เซรามูนก็เลี้ยงน้องลูน่าสีดำเช่นกัน แต่ก็คิดไปคิดมาเปลี่ยนสีบ้างก็ดีอะไรอย่างงี้นะคะก็เลยมาเป็นน้องเปอร์เซียสีขาวน่ารักน่ารักปุกปุยแบบนี้ เนื่องจากว่าน้องเอลินก็ค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงกับการเป็นแม่มดน้อยฝึกหัดอยู่นะคะ การมี butler ก็คือช่วยเราได้เยอะทีเดียวเลยรดน้ำทำความสะอาดนะคะ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นทำกับข้าวให้เราเลยก็ยังแบบต้องทำเองอยู่ดี ว่างๆเราก็มาฝึกซ้อมเวทมนต์กันนิดนึงนะคะ ทุกสิ่งอย่างจะชำนาญก็ต้องมีการฝึกฝนถูกมาสายเวทตอนนี้ก็มีอยู่สี่ศาสตร์นะคะ ทุกคนเราสามารถฝึกได้หมดเลย จะมีแบบสายแกล้งคนสายปฏิบัติที่แบบเป็นพวกแบบซ่อมแซมของเสกให้คนสะอาดขึ้นของสะอาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีสายเล่นแร่แปรธาตุเนาะทำพวก potion อะไรแบบนี้แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจเดี๋ยวไว้ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมพูดแปลกๆนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าปกติเราใส่ลีเป็นแบบใสเนาะแล้วมันหายคนคือแบบได้กลับมาใส่ลีเป็นแบบที่มันมีเหงือกอะทุกคน เป็นอะไรที่คือพูดลำบากมากชีวิตคือแบบยากขึ้นไปอีกเท่าตัวนะคะ ไม่ต้องห่วงไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบหาวิธีแก้ไขโดยการไปทำอันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาเวลาว่างอยู่ ในส่วนของ Spellcaster Perk นะคะ สิทธิพิเศษของนักเวทเนาะเราสามารถสะสมแต้มแล้วเราก็มาแลกได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเราสามารถแลกอะไรได้บ้างเนาะ ตอนนี้เราก็ยังเป็นเอ่อ Neophyte อยู่นะคะ เป็น beginner แม่มดฝึกหัดนั่นเอง ในส่วนของ knowledge is magic ก็คือเพิ่มความเร็วในการอ่านแล้วก็ค้นคว้าด้วยคอมพิวเตอร์ได้เร็วมากขึ้นนะคะ ในส่วนของ Blender Arm ก็จะเป็นความเร็วในการ craft potion ต่างๆนะคะ ก็จะเพิ่มเร็วขึ้นทำเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ ในส่วนของ Discharge นี่คืออันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ ขอข้ามไปก่อน เดี๋ยวจะไว้หาโอกาสมาทดลองให้ดูนะคะ ต่อมาก็จะเป็น Incredible Voyager นะคะ เมื่อเราทำการเก็บเกี่ยวในเมืองเวทมนต์เนาะ เราก็จะได้รับวัตถุดิบมากขึ้นนั่นเอง ส่วน Experimenter เมื่อเราทำการทดลองและฝึกฝนค่าประสบการณ์ก็จะเพิ่มขึ้นเร็วขึ้น และลดโอกาสผิดพลาดนั่นเองนะคะ ก็ที่แปลๆมานี้ก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติว่าผิดตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้แบบแก้ไขให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้รับทราบ เนื่องจากว่าตอนนี้ก็เหนื่อยจากการฝึกฝนร่ายเวทมนต์อย่างหนักหน่วงนะคะ ยามนี้ก็ดึกดื่นค่ำคืน หลอดค่าความต้องการของเราก็คือเหลืองอีละนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอแวะทำอาหารทานนิดนึงก่อน มื้อนี้ก็ขอเลือกเป็นสลัดอีกเช่นเคยค่ะ เราให้บาป skill ทำอาหารของเราแก่กล้ากว่านี้อีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยเลื่อนขั้นเปลี่ยนเมนูเมนูอะไรก็ว่ากันไป เราไม่ทำเมนูนี้ตลอดไปแน่นอนค่ะคนจะสังเกตได้ว่าหน้าต่างนี้ของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไป มีความเป็นกระดาษเก่าๆมากขึ้น มีลูกแก้วบอกปริมาณอะไรสักอย่างอยู่ทางด้านบนนะคะ ส่วนบาร์ทางด้านล่างก็จะบอก ขั้นนักเวทของเราเนาะว่าตอนนี้เราอยู่ระดับไหนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยังเป็น Neophyte อยู่นะคะ พอถ้าหลอดเต็มปุ๊บเราก็จะกลายเป็น Acolyte ทันทีค่ะ รับทานสลัดเพื่อสุขภาพกายและนั่งกับน้องดัชเชสเพื่อสุขภาพใจนะคะทุกคน มุมทานอาหารของเราก็คือแบบได้อยู่นะทุกคนอารมณ์มันอยู่คาเฟ่ไงคะวิวหน้าต่างบานใหญ่บานโตคือมองไปก็คือเห็นวิวหน้าบ้านที่ดูดีเย็นๆก็จะมีคนมาจ็อกกงจ็อกกิ้งอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่เหงาเลย เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องเอลินไปพักผ่อนพักกายพักใจก่อนนะคะเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันและและทีนี้เราก็มาอยู่กับคุณดัชเชสกันบ้างดีกว่านะคะใดๆคือไม่ได้ตั้งใจจะละลาบละล้วงน้องเด้อไม่ได้ตั้งใจจะมาดูน้องทำธุระส่วนตัวแต่อย่างใดแต่ก็คือจะมาอวดห้องน้ำค่ะห้องน้ำแบบใช้เป็นระบบ automatic จ้า ธุระส่วนตัวเสร็จปุ๊บเก็บกวาดทันทีไม่ปล่อยให้ส่งกลิ่นแต่อย่างใดนะคะเท่าที่สังเกตวันๆน้องก็ไม่ค่อยทำอะไรอะทุกคนนั่งนั่งนอนนอนชมนกชมไม้ไปนะคะไม่แน่ใจว่าอาจจะได้หาเพื่อนให้น้องหรือเปล่ากลัวน้องจะเหงาเหลือเกินเหลือใจเริ่มเช้าวันใหม่ที่สดใสกับการรับทาน mac and cheese อีกเช่นเคยนะคะ ที่ได้จากหม้อปรุงยาของเราณห้องใต้ดินนั่นเองครับ อิ่มละก็ล้างหม้อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะปรุงยาต่อเลยจ้าโอ้ธรรมดาที่ไหนนะคะ ไม่ต้องล้างให้เมื่อยไล่คาถาไปเลยค่ะทุกคน เราคิดว่าน่าจะแบบเป็นคาถาที่ใช้เอ่อ scrubberoo นะคะ scrubberoo นั่นเองนะคะทำให้แบบ something นะคะสะอาดสะอ้าน การปรุงยารอบนี้ของเรานั้นนะคะก็เป็นการฝึกฝนทดลองเนาะจะได้เป็น potion สูตรอะไรก็ต้องมาลุ้นกันเจ้านะคะ symbol ที่เมื่อของเรานะคะน่าจะเป็นเกี่ยวกับสาย mischief เนาะที่แบบว่าคล้ายๆกับอาจารย์ผมสีชมพูที่เป็นคนเปลี่ยนเราให้เป็นแม่มดอะทุกคนนะไฟก็คือเก๋อยู่แบบมีความสีฟ้าให้อารมณ์แบบไฟเวทมนต์อะไรเงี้ยนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องแอลินของเราได้ค้นพบ potion สูตรใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดสมุดดูกันว่าอะไรเอ่ยนะคะ จะอยู่ในหมวดของ Alchemy นะคะ ตอนนี้ก็มี potion สูตรใหม่ชื่อว่า Good Fortune เนาะทุกคนน่าจะเป็นแบบน้ำยาแห่งความโชคดีนะคะเช้าวันใหม่ที่สดใสหัวใจอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะพาน้องดัชเชสมาตรวจสุขภาพกันสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะไปทำอะไรนั้นเราก็จะต้องมาลงทะเบียนที่ตู้นี้ก่อนเลยนะคะพอลงปุ๊บก็จะมีรายการขึ้นมานะคะ ว่ารอคุณหมอตรวจรับยานะระหว่างที่เรารอคุณหมอห้องจื้อนะเจ้าเราก็จะแวะมาดูที่ตู้ขายของกันนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะก็จะมีขนมลดอายุเพิ่มอายุขนมชุบชีวิตน้องๆนะคะ รู้สึกว่าจะเอาไว้ให้ตอนที่วิญญาณน้องๆมาหาเราเนาะเราก็ขนมนี้ให้ได้เลยแล้วก็จะชุบชีวิตน้องกลับมานะคะแล้วก็มีขนมเพื่อสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ ก็ขอสารภาพเลยว่าตั้งแต่ซื้อแพ็คนี้มานี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเหมือนกันที่ได้มาคลินิกแห่งนี้นะคะเอาละค่ะตอนนี้ก็เหมือนจะได้คิวตรวจแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรน่ากังวลเลยเพราะว่าเสร็จเร็วมากจ้าปกติแล้วเวลาเราเลี้ยงสัตว์นะคะเราก็จะต้องพาเด็กๆเขาไปตรวจสุขภาพเนาะเป็นประจำประจำปีอะไรเงี้ยก็เหมือนคนนะคะทุกคนก็เวลาเป็นอะไรมีอะไรก็จะได้รักษาได้อย่างรวดเร็วนะคะค่ารักษาก็ไม่บานปลายเนาะผลออกมาแล้วจ้าน้องดัชเชสก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะทีนี้ก็จะมีอยู่สอง choice ให้เลือกเนาะว่าจะเลือกฉีดวัคซีนไหมป้องกันอาการป่วยในเร็วๆนี้นะคะ ก็กันไว้ดีกว่าแก้นะเออนะคะ คุณหมอแนะนำอีว่านะคะ หรือจะไม่รับทรีทเมนต์ก็ได้แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องเลือกฉีดอยู่แล้วนะคะ ซีรีส์นี้มีเงินราคาดีไม่แรง หลังจากนั้นเราก็แวะมาที่เมืองเวทมนต์กันนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านถือว่าพาน้องดัชเชสมาแอวเมืองเวทมนต์นะเจ้านะคะ คืออย่างนี้ทุกคนเราตั้งใจว่าจะพาทุกคนมาดูร้านค้าต่างๆ นี่แหละในเมืองเวทมนต์ว่ามีร้านอะไรบ้างขายอะไรบ้างนะคะ ประกอบการตัดสินใจเนาะสำหรับใครที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อดีไม่ซื้อดีเนาะเอาละค่ะเรามาดูที่ร้านแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านที่จำหน่ายพวกวัตถุดิบในการปรุงยาเนาะสูตรยาที่เราสามารถปรุงได้ก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ Good Fortune เนาะวัตถุดิบที่จะใช้ก็จะมี Turquoise และ Valerian Root นะคะตอนนี้น้องก็ได้มาถึงแล้วเนาะมาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ Angel Fish Apple Dragon Fruit มีดอกลิลลี่ มีมันฝรั่ง มีกบด้วยนะคะ ใดๆก็คือร้านแรกผ่านไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ <laughs> ยังไม่ได้อะไรที่ใช่เลย มาดูที่ร้านที่สองกันบ้างดีกว่านะคะ ร้านนี้ก็จะขายพวกไม้กงไม้กวาดคริสตัลอะไรอย่างนี้เนาะอ่าได้แล้วทุกคนนะคะหิน turquoise ร้านนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเนาะมีห้าอย่างเองอะเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่า มาถึงร้านสุดท้ายกันละนะคะ ร้านนี้ก็จะขายพวกคาถาหนังสือเวทมนต์เล่มใหญ่ๆหนาๆเนาะ สรุปว่าวันนี้ก็ยังได้ของไม่ครบแต่อย่างใดค่ะทุกคน ยังไม่สามารถที่จะทำ Good Fortune Potion ได้เนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาช็อปกันใหม่ในวันที่ เก้า เดือน เก้า โอ้โห กว่าจะถึงบ้านสักทีนะคะ เดินเมื่อยตีนกันเลยทีเดียว ขอให้ได้นวดกดจุดนิดนึงสำหรับใครที่เป็นสายทริปเดินเยอะๆนะคะ น่าจะเข้าใจดีว่าการนวดนี่มันฟินแค่ไหน มี butler มันดีอย่างนี้ค่ะทุกคน ในส่วนของใครที่สงสัยว่าเก้าอี้ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างเนาะ ก็ทำเล็บมือนวดมือเท้าปากได้เลยนะคะ โอ้ยโทษค่ะ ใดๆคือปากไม่เกี่ยวมือเท้าเฉยๆนะคะ น้องเขามากับแพ็ค Spa Day นะคะ ในส่วนของคุณ butler นั้นก็มาจาก Vintage Glamour Stuff เนาะ เป็น Stuff ที่ต้องมีทุกคนบอกเลย ช่วยให้เล่นง่ายมากขึ้นมากนะคะ ยิ่งมีลูกเยอะๆนี่ก็คือ butler คือสวรรค์ค่ะทุกคน และเนื่องจากว่าคุณ butler นะคะ ไม่เคยทำอาหารให้เราทานเลยนะคะ ใครมีวิธีช่วยบอกนิดนึง คือแบบเราต้องทำเองตลอดเลยอะค่ะ ในมื้อเช้านี้ก็ขอทำอาหารนอกบ้านละกันเนาะทำแบบในครัวก็มุมเดิมๆไงเล่นไปเล่นไปก็อาจจะได้เห็นบ้านนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นไงทุกคนขี้เบื่อเกินนะคะ ตอนนี้ก็ยังเป็นฤดูร้อนอยู่นะคะ น้องเอลินก็จะใส่ชุดในหมวดของซัมเมอร์ที่เราเลือกไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชุดนะคะ ส่วนชุดทั้งหมดก็จะประมาณนี้แหละทุกคนหมวกเอยอะไรเอยบังแดดบัง ยู วี นะคะ กลัวฝ้าขึ้นไรงี้นะคะ เอาชีวิตจริงมาพูดอีกแล้วพอพูดถึงเสื้อผ้านะคะ จังหวะนี้เราก็อยากจะมีโมเมนต์ซักผ้าบ้างอะไรบ้าง ก็ขอจัดโซนซักผ้านิดนึงนะคะ ที่เลือกไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหนนะคะ ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็ดูเป็นมุมสวนๆแดดร่มลมโกรกนะคะ ดูเหมาะแก่การซักผ้าตากผ้ามากที่สุด ของจำเป็นสำหรับโซนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้า ราวตากผ้าเนาะเราก็อยากจะให้ผ้าหอมๆเดี๋ยวเราจะทำการปลูกดอกไม้เอาไว้ใกล้ๆนะคะจะได้เก็บมาใส่ตอนซักผ้าได้สะดวกสะดวกนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราคิดว่าจะไปโรงเรียนเวทมนต์สักหน่อยเนาะพบปะสังสรรค์กับชาวเวทมนต์สักนิดนึงหา contact connection พ่อมดแม่มดสักหน่อยนะคะผูกมิตรกับอาจงอาจารย์บ้างอะไรบ้างเผื่อจะได้อะไรดีๆนะคะก่อนอื่นเราก็จะต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันนิดนึงหลังจากที่อาบน้ำเสร็จปุ๊บนะคะก็กินข้าวสักหน่อยไม่อยากจะให้ความหิวขัดจังหวะขณะที่อยู่โรงเรียนเนาะ นี่ไงทุกคนแต่เชชอบอยู่ตรงนี้นะคะที่ประจำของนางเลยมื้อนี้ก็เป็นโอนิกิรินะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆตามเซเว่นเลยก็แก้ขัดได้อยู่นะอร่อยใช้ได้ไม่แย่เลยทีเดียวมาฝึกต่อไม่รอแล้วนะคืออยากเป็นแบบแม่มดมืออาชีพไวๆไงทุกคนจริงๆคือเรากะขึ้นมาที่จะแบบพบปะชาวเมดเนาะขึ้นมาปุ๊บก็คือดุเดือดไม่ไหวสู้กันสุดๆไปเลยคือคุณเหลืองชนะอีกแล้วนะคะในไฟนี้มาทางด้านนี้กันหน่อยนะคะทุกคนจะเห็นชีคนนี้นะคะคือเขาก็จะ advance ขึ้นละก็จะสามารถใช้เวทมนต์ในการใช้ช้อนให้เขาคนเองได้นะคะก็คือไม่ต้องคนให้เมื่อยแต่อย่างใดในส่วนของเราก็ใช้มือคนต่อไปจ้า กลับมาสะดึกดื่นเลยนะคะวันนี้ตอนแรกก็กะว่าจะเล่นกับน้องแมวสักหน่อยแต่คุยงี้ทุกคนรู้สึกว่าดัชเชสเริ่มที่จะแก่ละก็เลยคิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วนะคะที่จะให้ขนมอายุวัฒนะน้องก็เลยจัดไปหนึ่งชิ้นค่ะระหว่างที่ให้ไปปุ๊บน้องเขาก็จะหมุนหมุนหมุนนะคะมีแบบมีความปิ๊งวิบวับ bling bling ขึ้นรอบตัวน้องนะคะทันใดนั้นปิ้งค่ะทุกคนน้องกลายเป็นเด็กว่ะทุกคนฮือคือแบบเราเข้าใจว่าจะเป็นการลดปริมาณอายุในหลอดไงแต่คือเปล่าจ้าน้องลดเป็นช่วงอายุเลยกลายไปเป็นเด็กไปเลยนะคะช็อกไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปด วินาทีแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะน้องก็ยังน่ารักอยู่ดีนะคะ ปลอบใจตัวเองเดี๋ยวขอจัดมื้อดึกสักนิดนึงได้มะจริงๆก็คือกลัวอ้วนอยู่นะดังนั้นก็เอาเป็นแซนด์วิชผักละกันค่ะเป็นเมนูที่ดูอ้วนน้อยที่สุดนะคะจะเอาเป็นสลัดผักก็กลัวจะเบื่อเอาจริงก็คือแอบรู้สึกผิดอยู่หน่อยนึงนะ ทำน้องเด็กลงไม่เท่าไหร่ทุกคนเด็กลงแล้วคือขนหายไปเลยอะดูเหมือนแบบเหมือนคนละพันเลยทุกคนขนสั้นไปเลยคือแบบเราก็เลี้ยงเปอร์เซียนะตอนเด็กนะก็คือขนยาวเหมือนกันเหมือนตอนโตนั่นแหละทุกคนนี่ดัชเชสไงเป็นงั้นล่ะ ขอละลายความผิดด้วยการจุ๊บเหม่งแบบ feel love กับน้องสักหน่อยนะคะแล้วก็เราก็จะได้ค่าปณิธานเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยหน่วยนะทุกคนก็ดีอยู่ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวนางก็โตนะคะคลิปนี้สวัสดีวัน Neighborhood Brawl Day นะคะวันนี้เราก็มาทำภารกิจพอกระชุ่มกระชวยหัวใจเล็กน้อยนะคะสู้ฟัดกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนิดนึงนะคะแทนการสู้กับเพื่อนบ้านนะคะน่าจะพอได้อยู่นะคะเขาบอกว่าวันนี้ก็ได้เวลาที่จะทำการฝึกวิทยายุทธกับชาวซิมคนอื่นๆแล้วนะคะอ่า quest ก็ยังกระพริบกระพริบอยู่นะคะน่าจะยังไม่เสร็จไม่แน่ใจว่าจะต้องทำกี่ครั้งนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็พอรู้ละว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราขอแวะมา Friendly Magic Duel กับปรมาจารย์ท่านนี้สักนิดหนึ่งนะคะไหนๆวันนี้ก็เป็นวันที่แบบต้องมีการ fight กันนิดนึงอะไรอย่างนี้ฝึกวิทยายุทธอะไรอย่างนี้นะคะเราก็อยากจะทราบว่ามันหยดเพียงใดอุ๊ปส์ทุกคนคือเราก็ได้อยู่นะอ้าว แล้วคือไอ้บ่าวเป็นไดไอ้เดินไก่น่าจะอีละเจ้า ผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ ต่อสู้ดุเดือดขนาดนี้ โอ้โห หลังๆเริ่มแพ้ทุกดอกเลยนะคะทุกคน แรกๆก็คงเป็นต่อให้เราอะไรงี้เห็นเราแบบหน่อมแนมไง เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอาจารย์ท่านนี้นิดนึงนะคะ จะเป็นปรมาจารย์ด้าน practical magic นะ ซึ่งก็จะมีคาถา Repario เนาะ เป็นคาถาที่ใช้ซ่อมแซมของที่พัง ไม่ต้องซ่อมเองให้เปลืองตัว ไม่ต้องเรียกช่างให้เปลืองตังอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ Scrubberoo เป็นคาถาที่ช่วยให้ clean something รวมถึง someone ด้วยนะคะเดี๋ยวเราแวะมาปรุงยากันสักนิดนึงนะคะ จริงๆก็คือปรุงที่บ้านก็ได้นั่นแหละ ฝึกที่บ้านก็ได้ แต่ก็อยากนอกสถานที่บ้างอะไรบ้าง กลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ เดี๋ยวก็สลับไปสลับมา เดี๋ยวเล่นๆไปก็อาจจะเห็นบ้านเปลี่ยน โรงเรียนเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ย้ายข้าวย้ายของอะไรอย่างงี้ เนี่ยทุกคนเห็นปะน้องเอลินก็ยังคงจะต้องใช้มือคนส่วนผสมต่างๆอยู่นะคะ เพราะว่ายังอ่อนหัดนัก <laughs> ทีนี้ก็บอกเลยว่าทุกอย่างจะต้องแบบทำเองนะคะ คนเองเขี่ยถ่านเองอะไรอย่างนี้ ทุกขั้นตอนล้วนแล้วแต่จะต้องใช้มือทั้งสิ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้คาถาเมื่อใด น่าจะต้องฝึกโหมด Alchemy เยอะๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาลองใช้วิชา Mischief กันสักนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าเหงาๆอยากก่อกวนทำลายล้างสร้างความวุ่นวาย <laughs> อุ้ยทุกคน mission complete เฉยเลยนะคะ ได้มาตั้งสามร้อยแต้มปณิธานแน่เออ อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้เป็น Acolyte เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะหมายถึง mage ฝึกหัดที่เก่งขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะ ใดๆคือไม่ดับดีกว่านะคะ ชอบความวุ่นวาย <laughs> ด้วยความกล้าหาญด้านเวทมนต์ของเรานั้นทำให้ Medical Care Package ซึ่งจะมีบางอย่างที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันถูกส่งไปยัง mailbox ของเราแล้วทุกคน รีบเลย รีบกลับไปดูนะคะ <laughs> อยากรู้มากถึงบ้านอย่างรวดเร็วค่ะบอกเลย เปิดเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะทุกคน มีแอปเปิลสามลูก แล้วก็อันนี้คิดว่าน่าจะเอาไว้ปลูกสักต้นหนึ่งน่าจะดีกว่าเผื่อว่า ต้องใช้เป็นวัตถุดิบในการทำ potion เนาะเฮ้ยอันนี้ชอบทุกคนไม้กวาดวิเศษ จะได้ขี่ไม้กวาดสักทีนะคะ เดี๋ยวหาวิธีใช้ก่อนต่อมาอันสุดท้ายก็เหมือนจะเป็นสหายไหมทุกคน หรือว่ามันคือลูกแก้วอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยมาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะกินข้าวอีกแล้วจ้า ไม่ได้กินเก่งแต่อย่างใดนะคะ ก็มันเป็นแบบอะไรที่ต้องทำทุกวันไงคน ไปโรงเรียนเหนื่อยๆมาทั้งวันเนาะ แล้วก็ใดๆวันนี้ก็เป็นเมนูใหม่จ้าทุกคนได้ใช้เตาแล้วนะคะ จากที่ตอนแรกกลัวมากกลัวไฟไหม้บ้านจ้า ตอนนี้ skill ก็คือแก่กล้าขึ้นมากนะคะ แก่กล้าสามารถขึ้นแล้วไง สู้โว้ยนะคะ วันนี้มาในเมนูสตูเนื้อราดข้าวนะคะ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่กินหมดอย่างรวดเร็วไปเลย ไม่รู้อร่อยหรือหิวอะเนาะจริงๆแล้ว เราส่งท้ายวันนี้ด้วยการปรุงยานิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็จะใช้หม้อที่บ้านบ้างอะไรบ้างนะคะ สงสารน้องอ่ะทุกคนใดๆคือเวทมนต์ไม่ถึงก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะลูกนะ คนไปปาดเหงื่อไปนะคะ ฝึกบ่อยๆก็จะได้ไม่ต้องคนให้เมื่อยละเดี๋ยวก็จะได้ใช้เวทมนต์บ้างอะไรบ้างนะคะ ดูอยากรู้เหมือนกันว่า เอ้ย มันต้องนานแค่ไหนไงนะคะ ตอนนี้ก็ได้โอกาสแล้วนะคะ ที่เราจะใช้คาถา Repario นะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมคือแบบดีทุกคนทันตาเห็นไม่ต้องเรียกช่าง ไม่ต้องซ่อมเองให้เปลืองตัวนะคะ คือแบบแวบๆเสร็จเลยสุดยอด โอเคค่ะ วันนี้ก็ ดึกดื่นค่ำคืนนะคะ ดูเวลาก็คือตกใจมากผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเที่ยงคืนละนะคะก็ขออนุญาตเช็คสมุดพกน้องแอลลีนิดนึงนะคะ ว่าไปถึงไหนละมีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างอะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นที่สามแล้วนะคะ สิ่งใหม่ๆที่เพิ่มมาก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณห้าช่องเดี๋ยวเรามาดูในช่องที่สามารถกดได้กันดีกว่า ก็จะเป็นความเร็วในการค้นคว้านะคะ ทดลองหนังสือเวทมนต์อะไรอย่างนี้ ก็คือจะเพิ่มขึ้นเร็วมากเลยทีเดียวทีนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกปฏิสัมพันธ์กับชาวเมดอื่นๆเนาะในส่วนของคาถาที่เราได้นะคะ ก็มี practical magic อยู่ประมาณสามละทุกคนนะคะ ก็มีการซ่อมการทำความสะอาด แล้วก็น่าจะเป็น keep your plant healthy แล้วก็ปราศจากพืช เอ้ยปราศจากแมลงนะคะ ก็บอกเลยว่าโอเค very good ที่สุด และในส่วนของทางด้านนี้ก็จะเป็นเวทมนต์ที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ก็ยังมีหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แผดเผาเป้าหมายนั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะโหดร้ายเลยทีเดียว แต่ว่าเราก็ยังไม่เคยลองกับชาวซิมเนาะ เคยลองแค่กับพื้นอย่างเดียวทุกคนเดี๋ยวไว้เราจะมาลองกันใน อี พี หน้า โอเคค่ะทุกคนได้เวลาที่เราต้องทำการปิด อี พี แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เวลาก็ดำเนินมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวไงฝากทุกคนติดตามชมใน อี พี หน้าด้วยนะคะว่าเราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะคะ รับรองว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอนค่ะ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะคะ